เอามืาวหลุดแล้วฮะมาลูกโกยังไงไปเอารองเท้าไปเก็บเอารองเท้าไปเก็บได้ไหมคะได้ไหมคะเอารองเท้าไปเก็บนะหนูองเท้าหนูองเท้าหนูอยู่ไหน,เอ,นเอ้ยไม่ใช่อย่างงั้นสิน้องพีเรียนให้เรียบร้อยลูกได้อันยา่อาอะแต่ได้แล้วลูกมา ญาอัญญาใส่นี่ไหมอินเรื่องมากอ่ะอัญญาใส่หน่อยเอ้าขึ้นขาหนุดแล้วฮะมาลุกโกรกยังไงไปวันนี้แต่งตัว เส oh. me? Lion, um ื่อหายเดี๋ยวแต่อ um> ี้ไม่เจอไมเจอไ่เหยอได้ไปเห็นอะไรครับเสียงเสียงที่เรานี่เด็กหน่งเป็นต้นไม้แล้ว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 เราพี่เป็นลิงเราเราเรพ่ปีนเข้าไปในนั้นมีเราพ่ปีนพี่เดหึ่งเราเราพี่เงเป็นต้นไม้ไม่เจอไยอมให้เราปีนเลยอ่ะ อ, iden, อะไรเนี่ยพ่องงหมดแล้วโอ้ยได้ไรพีลองมาเอามามีอารองท้าไปเก็บอารองท้าไปเก็บได้ไหมคะได้ไหมคะรองท้าไปเก็บนะหนูรองท้าหนูรองท้าหนูอยู่ไหน เอารองท้าไปเก็บนะคะเอารงท้าไปเก็บไปเอารองท้าไปเก็บรองท้าไปเก็บมาแล้วมาแล้วข้าลองท้าไปเก็บแล้วค่ะผ่าดไปลองท้าไปเก็บเลยเขาลองท้ามาเก็บแล้วนะไหนไหนเก็บตรงไหนหนูมีหลบหน่อยเขาลองท้ามาเก็บเขาไปเขาไปเขาเนี้ยังใส่ไม่เสร็จเลยอ๋อยมาฟาดปาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ชายช่วยยัยเลยอ๋อโหอ่ะพี่ชายลื้อใหม่อะพี่ชายอ่ะอ่าทีนี้เอามาก่อนเธอเธอเธอเอาสีฟ้าเขาใส่อัญญาเอ้ยไม่ใช่อย่างงั้นสิน้องพีเรียนให้เรียบร้อยลูกได้อัญญาใส่ได้แล้วลูกปะเอฟเบอร์เอฟเฟอร์อัญญาอัญญาใส่นี้ไหมอินเร่มมากตอนเขาช่วยพี่เขาเก็บของอยู่หลานโอเค ใส่รองเท้าอ่ะสีฟ้าสีฟ้วพีพีพีใส่รองเท้าให้น้องหน่อยได้ไหมใส่ใอแต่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 มันไม่ใอ่อะไรใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปอันเนี้ยให้น้องใส่ถีมันจะมันเถอดมันเถอดใจใส่ให้น้องหน่อยอ่ะน้องใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมน้องน้องใส่ไหม จะเลกอเเเก็บเาเิเก็บครับแแมแมมแมเเลกบรบโอ้ี่ไอไบาเขาอยากจะใส่อะได้ไหมได้ไหมน้องพี ใส่ใส่ใส่โอ้ยน้องพีใส่ให้น้องแล้วพี่น้องพีมาใส่ให้แล้วอ้าวไปไหนอะลูกพี่น้องพีก right> ็จะใส่ให้เอาใส่ให้อัญญาแล้วกันใส่ให้อัญญาเอาอัญญาใส่หน่อยให้พี่ใส่ให้พี่ใส่ให้ให้พี่ใส่ให้ไม่่าอยวมันเก็ไม่ทำอะไรเลย โอ้เก็บแล้วเก็บแล้วน้องอยากเก็บอะไรเนี่ยล่ะอ๋อให้น้องใส่ใส่รองเท้าสไปเดร์แมนได้ไหมพี่พีน้องมันใจกันไปไหมเนี่ยนี่ไงน้องเขาใส่อยู่เนี่ยเขาใส่แป๊บเดียวใส่นิดเดียวแม่ไม่ไม่เลยหรอกม่เอม่เอาม่อันนี้จกกระโปงอันนี้จกกระโปงนู่นนู่นสปเดร์แมนอยู่นู่นสปเดร์แมนอยู่นู่นสไปเดร์แมน วันไหนมีใส่เองแล้วหรอเพราะว่าไปเล่นในข้อกันก่อนเลยกใช่ไหม มีไม่แต่ให้น้องแล้วอใส่คงไยัง่ไอวาเธอจะใส่ไม่ได้รูไอวาแคทีจะเ็นิาไปหาพ่อพลูกไอวาไอวาหาเขามีไฟด้วยดูนะถ้าอบแบบเบี้ไฟเลย โอเคอัญญาหนูเลือกได้ยังเนี่ยลูกรองเท้า่ออย่ลนะอยู่เาอ่้ากันมาอีกแล้วป๊ป๊ป๊บอุ้บอุ้บปในคอกอ้อุ้บอในคอกเลยหนึ่งคนไปอัญญาไปอัญญาตามพ่อมาอันนี้มาน้องเกาหัวเนหนู Nếu mà nó kẹp lên á Ba đeo, ba, đi Hãy subscribe cho